นะครับ เข่า ก็เป็น hinge modify อย่างนี้ได้ นะครับ ออกข้างนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าผมเห็นรายการโทรทัศน์แหมไอ้โยกนี้ นะครับ โยกนี้หมอนรองข้อเข่าก็ขาด ไม่ช้าไม่นานหมอนรองข้อเข่าท่านก็ฉีก เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้ได้นิดหน่อยได้แต่มากเกินไปไม่ได้เพราะว่าเวลาที่ท่านเดินธรรมดาเนี่ยข้อเข่าลูกสะบ้ากดจะรับน้ำหนักตัวเท่าครึ่งของน้ำหนักตัว แต่ถ้าท่านงอเกิน สี่สิบห้าองศามันมันฟาดไปเกือบสี่เท่าแล้ว เพราะเป็นคานบิดคานงัดนะครับ น้ำหนักตัวนี่จุดหมุนอยู่ตรงนี้ ลูกสะบ้าอะไรอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นน้ำหนักคานมันแตกต่างเพราะฉะนั้น ท่านขึ้นลงบันไดเนี่ยสี่เท่าน้ำหนักตัวแล้วขึ้นนั่งยองลุกขึ้น หกถึงแปดเท่าน้ำหนักตัว มันยิ่งอ้วนก็ยิ่งพังเร็ว ก็ต้องบริหารให้เป็นนะครับ เพราะอายุมากขึ้น step up step down ก็อย่าไปทำมัน เดินธรรมดาเดินออกกำลังกายเร็วๆนิดหนึ่งนะครับ ข้อสะโพกแน่นอนมันเป็นแบบลักษณะบอลจอเราสามารถไงได้ ข้อสะโพกหมุนได้ลักษณะเหมือนข้อ ข้อกระสาบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจเรื่องข้อว่าเราจะบริหารยังไง ใช้งานให้ถูกนะครับ อย่างที่ผมว่าข้อเข่าคุณเดินธรรมดาเท่าครึ่งน้ำหนักตัว วิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยประมาณสองเท่า คุณขึ้นลงบันไดสี่เท่าน้ำหนักตัว นั่งยองลุกขึ้นแปดเท่าน้ำหนักตัว เพราะฉะนั้น น้ำหนักตัวเข้ามาเกี่ยว เราก็อย่าให้อ้วน เราก็อย่าไปใช้มันมากในการขึ้นลงบันไดอะไรต่างๆ ขึ้นลงเดินพื้นราบได้อะไรได้ นะครับ มันก็ต้องปล่อยเปลี่ยนพฤติกรรมในการในการทำทำงาน ในการใช้ นะครับ เวลา ทำกับข้าว คุณผู้หญิงทำกับข้าว ก็อย่าไปอยู่นิ่งๆนะขยับบ้างอะไรบ้าง หาอะไรวางเท้าขยับเคลื่อนไหวบ้าง เดินเคลื่อนไหวบ้าง อย่าอยู่นิ่งๆ เครื่องแล้วก็นั่งนะครับ ขับรถมาแล้วรถติด ก็ขยับบ้าง เคลื่อนไหวบ้าง นะครับ เปิดเพลงเต้นในรถก็ได้ ใครจะไปว่าอะไรเราในรถเราใช่ไหมครับ มันก็มันก็ช่วยช่วยในการที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข ข้อเราเสื่อมไหมเสื่อม